คุณเชื่อเรื่องโชควาสนาไหมครับ ผมเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องโชควาสนาเลย ผมก็คิดว่าการที่เราทำดีทำจนเต็มที่ยังไงเราก็จะต้องได้ดี แต่ในความเป็นจริงในโลกปัจจุบันมันไม่เป็นอย่างนั้น บางคนทำดีก็ไม่ได้ดีก็มีเยอะแยะ บางคนทำไม่ดีกลับได้ดี ก็มีเยอะแยะนะครับ มีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลย ทำไมชีวิตคนเรามันถึงแตกต่างกันขนาดนี้ บางคนนั้นเกิดมาบ้านมีเงินมีทองนะครับ ชีวิตก็ไม่เคยลำบากเลยนะครับ บางคนเกิดมาลำบาก การศึกษาน้อยก็มีความลำบากไปตลอดชีวิต แม้บางครั้งมีเงินก็เก็บเงินไว้ธนาคาร ไม่เอาเงินออกมาใช้ เขาก็มีชีวิตลำบากเหมือนกับที่เขาเคยเป็นเด็กและไม่มีเงินนะครับ ลักษณะชีวิตก็เหมือนเดิม ทำไมชีวิตคนเราถึงเป็นอย่างนั้น จนเมื่อผมเนี่ย ได้มาศึกษาดูโหราศาสตร์ เมื่อประมาณสัก10 ปีก่อนนะครับ ผมก็เริ่มที่จะเชื่อเรื่องโหราศาสตร์บ้างนะครับ เนื่องจากว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ชีวิตผมนั้นตกต่ำผมก็เลยคิดว่า มันมีอะไรนะที่จะมาทำให้ชีวิตผมตกต่ำได้ขนาดนี้ ตอนนั้นเพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าตัวเองก็มีชีวิตที่ดีมาตลอดทำไมตอนนี้ชีวิตตัวเองถึงแย่จัง ก็เลย เอาเงินที่ตัวเองมีส่วนตัวเนี่ยนะครับ ประมาณ เกือบหมื่นนะครับ ไปจ่ายเงินเพื่อดูหมอ ว่าหมอคนไหนจะดูแม่นที่สุด หมอหลายๆคนก็ดูดวงผมแล้วก็ถามว่าหมอคนก่อนหน้านี้เขาพูดยังไง แล้วก็เอาเรื่องของคนก่อนหน้านี้ที่ทำนายนั้นเอามาพูดเชื่อมโยงต่อ ผมก็รู้ว่าเขาน่ะไม่มีความมั่นใจในตัวเองในการพยากรณ์ จึง ไปถามว่าหมอคนอื่นเขาพูดยังไง ผมก็กว้านดูหมอคนนั้นหมอคนนี้ไปตลอดเลยนะครับ ก็ไม่มีใครทายผมถูกเลย ก็พูดเรื่อยๆเปื่อยไปนะครับ พูดเหมือนผู้ใหญ่ที่ให้ความรู้กับเด็กเท่านั้นเองนะครับ มีหมออยู่คนหนึ่งฮะ ก็คืออาจารย์เกษมอาจารย์ของผมเองนะครับ เขาดูดวงยูเรเนียน เขาบอกว่าผมเนี่ยมีดวงที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง เพราะว่า ผมมีดาว อาทิตย์ ทับอะพอลอน เขาบอกผมยังไงนะครับ ว่าผมเนี่ยมีดวงคนดัง ผมก็ ค้านใจขาดเลย เพราะว่าผมไม่เชื่อผมเป็นคนดัง ไม่ได้ออกโทรทัศน์ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย แล้วผมจะมาเป็นคนดังได้ไง อาจารย์เขาบอกว่าผมเนี่ยมีดวงดัง เขาก็เลยระบุปีด้วย เขาบอกว่า ไอ้ดาวตัวเนี้ยมันมาตอนที่ผมเนี่ยอายุ 18 ปี ซึ่งตอนที่ผมไปดูดวงเนี่ยผมอายุประมาณสัก 26 ปีนะครับ ดูนะ ตอนที่ผมอายุ 26 เนี่ย อาจารย์เขามองย้อนไปว่าตอนอายุ 18 เนี่ย ไอ้ดาวดวงเนี้ยที่มันอยู่ในพื้นดวงของผมเนี่ย มันมา เขาบอกว่าให้นึกซิว่าตอนนั้นคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังอะไร ผมก็นั่งนึกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เช้าจนมาถึงช่วงบ่ายๆก็เลยนึกออกว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายหรอกก็โด่งดังในสิ่งแวดล้อมที่ผมเป็นอยู่ในสถานะสังคมที่ผมเป็นอยู่เท่านั้นเอง นึกออกเลยทันทีว่า ตอนที่ผมอายุ 18 เนี่ย ผมได้เป็นประธานนักศึกษา และผมก็ได้เป็น นักกีฬา ยอดเยี่ยม ในปีนั้นเลยนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยในโรงเรียนพาณิชย์ที่ผมเรียนอยู่นะครับใครไม่รู้จักผมนั้นเป็นเรื่องผิดปกติมากผมจำได้ว่าตอนนั้นผม popular มากเลย เป็นนักศึกษาที่เรียนไม่เก่ง เป็นนักศึกษาที่ ไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่ว่าในปีนั้นเขามีการเลือกประธานนักศึกษากันเป็นปีแรกของโรงเรียน อาจารย์ประจำชั้นของผมเนี่ยก็สนับสนุนให้ผมไปลงแข่งเพื่อให้เป็นประธานนักศึกษาในระดับชั้นปวชปี3นะครับ เพื่อนๆในห้องก็งงว่าอาจารย์ทำไมเลือกผมไปทำไมไม่เลือกเด็กเก่งเด็กเรียนไปไม่เลือกไปเลือกผมนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เรียนเก่งหรอกแต่ว่าเรียนในสาขาการบัญชีนะครับเป็นผู้ชาย1 ใน 3ของห้องนะครับเขาก็เลือกให้ผมไป อาจารย์ก็ไม่รู้ตาถึงหรือยังไงก็ตาม ผลปรากฏว่า ให้ผมไปท่องสคริปต์มาว่าเธอจะพูดอะไรต่อหน้าชุมชน ในวันพรุ่งนี้เช้าพูดมาให้เขาเนี่ยเลือกเธอเป็นประธานนักศึกษานะ ซึ่งผมก็ไม่เคยรับหน้าที่อะไรดีๆขนาดนั้นเลยนะครับ กลับไปบ้านก็ไปปรึกษาคนที่บ้านนะครับคนที่บ้านก็เขียนสคริปต์ให้เยอะแยะมากมายเลย ให้พูดหน้าห้องประชุมใหญ่เลยนะครับในตอนเช้า ในเช้าวันนั้นผมก็เกเรขึ้นมาอีกก็คือผมไปโรงเรียนสายอีกนะครับ มีภาระหน้าที่จะต้องไปพูดแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าก็ยังไปสายอีก ก็เหลือผมคนเดียวเป็นคนสุดท้ายพอดีเลยบังเอิญว่าอาจารย์บอกอ้าวมานพเธอลงแข่งประธานนักศึกษาด้วยนี่ไปเลยคนสุดท้ายพอดีเลยเนี่ยมาช้า ก็เลยได้ขึ้น ไอตอนที่ขึ้นนั้นไอสคริปต์ที่เขียนมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่ได้อ่านเลยฮะผมพูดไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ของผมตามสถานการณ์ตามสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันพูดไปเพื่อนก็เฮไปเฮมานะครับพูดอะไรก็ตลกเฮฮาสนุกสนานเลยคนก็หยุดฟังคอยเฮผมตลอดเวลาเลยผมปรากฏว่าพอตกเย็นเนี่ยก็ต้องมีการ นับคะแนนกันนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานนักศึกษาระดับปวชปี3นั้น ผลปรากฏว่าคะแนนออกมาตอนเย็น ผมกลับได้เป็นประธานนักศึกษานะครับ งงมากเลยอันนั้นมันเป็นเพราะดวงหรือว่าเป็นเพราะอะไรก็ตามผมก็ไม่ทราบเพราะเรื่องดวงชะตาโอกาสวาสนานั้นมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถคาดฝันได้ มันเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องดวงดาวแล้วก็อาทิตย์อะพอลลอนเนี่ยมาตอนที่ผมอายุ18ผมได้เป็นประธานนักศึกษา แถมในปีนั้นเนี่ย มีการแข่งขัน ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอล5คนเนี่ยครับเป็น บอลเล็กเนี่ยนะครับ ก็ปกติผมจะเป็นนัก ตัวยิงเลยนะครับเป็นศูนย์หน้าผมปรากฏว่าในปีนั้นเนี่ย ศูนย์หน้าก็ไม่มีแถมกองหลังผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนจากกองหน้าเนี่ยที่เคยเล่นโดยปกติเป็นตัวยิงเนี่ยนะครับ มาเล่นเป็นกองหลังซะเพราะว่านัดชิงเนี่ยแข่งกับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่เขาเนี่ยยิงเก่ง ผมก็คิดในใจว่า ถ้าเกิดผมเป็นศูนย์หน้าแล้วกองหลังไม่ส่งบอลมาให้ผมเนี่ยผมก็ไม่สามารถยิงประตูชนะได้ แต่ถ้าเกิดผมเล่นกองหลังแล้วศูนย์หน้าฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถยิงได้ ผมก็จะมีสิทธิชนะดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใจว่าจากที่เคยเล่นศูนย์หน้าตลอดนะครับวันชิงเนี่ย ชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับผมก็เลยกลับมาเล่นกองหลัง โดยปกติแล้วเขาจะให้นักฟุตบอลยอดเยี่ยมกับศูนย์หน้าในรอบชิงที่เล่นได้โดดเด่นหรือยิงประตูได้นะครับผมปรากฏว่าปีนั้นอาจารย์บอกว่า ศูนย์หน้าไม่มีใครเลยเล่นได้โดดเด่น ก็เลยให้รางวัลกับ กองหลังนะครับซึ่งกองหลังก็คือผมเองสรุปในปีนั้นผมไม่ได้เป็นศูนย์หน้านะครับ ผมได้เป็นกองหลังแต่อาจารย์ก็ให้ผมเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยม ก็เป็นเรื่องบังเอิญอีก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปีนั้นอาจารย์เขานึกยังไงนะครับถึงจะให้ผมได้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยม หรือว่าเป็นเพราะดวง เพราะว่าอาทิตย์อะพอลลอนของผมก็มาตอนที่ผมอายุ18ผมก็เลยได้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยม แล้วคุณคิดว่า ดวงดาว มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราไหมครับผมก็งงอยู่นะครับจนอาจารย์ที่ดูหมอให้ผมเนี่ยเขาบอกว่าผมมีดวงดัง เพราะผมมี ดาวตัวนี้นั่นเอง คราวนี้ผมก็เลยติดใจอาจารย์ครับ ก็เลยเอาเงินที่มีอยู่นั้นไปขอสมัครเรียนเป็นลูกศิษย์ซะเลยดูดวงได้ถูกใจมากเลยว่าผมมีดาวดังดาวประสบความสำเร็จทั้งที่ผมเนี่ยไม่น่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ ผมก็ ไปเรียนนะครับเรียนได้ประมาณสัก6 เดือน เที่ยวมาเที่ยวไปนะครับพอไปเรียนเสร็จเนี่ยผมก็มุ่งเป้าไปที่ไอ้ตัวนี้เลยครับ อาทิตย์อะพอลลอนเนี่ยว่าถ้ามันเคยเกิดขึ้นแล้วในพื้นดวงชะตาของผม และมันหมุนไปตามกาลเวลา และเมื่อมันมาถึงอีกครั้งหนึ่งมันมีเหตุการณ์ ที่สอดคล้องกับความหมายของดวงดาวนี้มันเกิดขึ้นจริง ผมก็สามารถพยากรณ์ได้ว่า ไอ้ดาวตัวนี้มันจะมาอีกทีในอนาคตเมื่อไหร่ ผมก็ไปดูดวงของผมครับ ผลปรากฏว่าผมไปดูแล้วพบว่า ตอนที่ผมเนี่ย อายุ 28 ปีเนี่ย มันมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผมรู้นะครับผมก็เลยมีความตั้งใจว่าโอ้ยอีกประมาณปี2ปีเอง ดาวที่ผมจะโด่งดังนั้นจะมาอีกแล้วนะครับผมจะต้องยิ่งใหญ่เหมือนตอนที่ผมเรียนอยู่ปวชปี3แน่เลยนะครับก็คิดไปต่างๆนานา จะได้ออกโทรทัศน์จะดังเพราะอะไรตอนนั้นก็คิดว่าโอ้เราต้องมีอะไรที่ผมเนี่ยจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังแน่เลย ก็รอดูอยู่ผมปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ผมอายุ 28 ปีเนี่ยสถานะชีวิตของผมก็คือ ผมเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับจบระดับปริญญาตรีก็คือสอนบัญชีเนี่ยแหละ แล้วก็ในปีนั้นผมก็ได้รับ ตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้าสาขาการบัญชีซึ่งก็มาโดยบังเอิญอีกนะครับ ดังนั้นตอนที่ผมอายุ 28 เนี่ยนะครับก็ได้เป็น หัวหน้า สาขาบัญชีนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยไม่น่าจะได้เป็นหัวหน้าสาขาการบัญชีเลยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาทำงานได้ประมาณสักปีกว่าๆเองนะครับแต่ผลปรากฏว่า อาจารย์คนอื่นๆเนี่ยที่อยู่มาก่อนผมแถม มีความสามารถมีอายุที่สูงกว่าผมเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่ๆกันหมดแล้วนะครับก็เลยจะต้องหาหัวหน้าสาขาการบัญชีขึ้นมาเพื่อให้ดูแลทางด้านวิชาการเกี่ยวกับ วิชาชีพในสาขาการบัญชีเนี่ยนะครับให้ดูเด็กให้ดูข้อสอบ ก็เลยต้องเลือกผมทั้งที่คนอื่นก็มีเยอะแต่เขามีตำแหน่งกันหมดนะครับก็เลยเหลือผมคนเดียวซึ่งยังไม่มีตำแหน่งอะไรผมก็เลยได้เลือกเป็นหัวหน้าสาขาการบัญชีในปีนั้นแถมเมื่อผมได้เลือกเป็นหัวหน้าสาขาการบัญชีแล้วเนี่ย ผมก็ ประกาศเลยว่าในปีนี้นะโรงเรียนของเรานั้น จะต้องส่งนักศึกษาไปแข่งวิชาชีพบัญชีเนี่ยจะต้องได้เหรียญทองเป็นปีแรกของเรียนเลยนะครับผมก็ คัดเลือกเด็กมาเลย3คนนะครับเพื่อเอาเขาเนี่ยไปแข่งวิชาชีพบัญชีนะครับ ก็ผลปรากฏว่าเด็กไปแข่งแล้วเด็กก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปแข่งขันผมก็ลงไปติวด้วยตัวเองเลยนะครับสอนเด็กเพื่อให้ไปแข่งขันผลปรากฏว่าในปีนั้นเด็กก็ได้เหรียญทองกลับเข้ามาในโรงเรียนจริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกนะครับแม้จะไม่ได้ เกี่ยวกับผมโดยตรงเลยจากการไปแข่งแต่ว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กได้เหรียญทองและ เหรียญทองเหรียญนั้นก็เป็นเหรียญทองแรกของโรงเรียนนะครับผมก็รู้สึกประทับใจมากนั่นก็เพราะว่าไอ้ดาวดวงนี้มานะครับได้เป็นหัวหน้าสาขาการบัญชี ได้เป็น คนติวเด็กให้เด็กได้เหรียญทองเป็นปีแรกของโรงเรียนนอกจากนี้ในปีนั้นผมยังแต่งตำราที่ใช้ สอนในโรงเรียนนั้น9วิชานะครับให้เด็กในโรงเรียนนั้นใช้ในการเรียนกันซึ่ง ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งเรื่องบัญชี ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าด้วยความที่มีความอดทนในการเขียน พิมพ์ แล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยนะครับคือบ้างานก็เลยทำตำราออกมาได้9วิชานะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามัน น่าจะหมายถึงความสำเร็จที่ ไอตัวนี้นะครับมันมานะครับ นอกจากนี้นะครับในปีนั้นแม้ผมจะประสบความสำเร็จ สมหวังทางด้านสายอาชีพที่ผมเป็นอาจารย์บัญชีแล้วเนี่ย ทางด้านโหราศาสตร์ที่ผมเคยเรียนมาพักหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสสร้างชื่อเสียงของผมอีกเหมือนกันแต่ว่า ก็เป็นชื่อเสียงในระดับสิ่งแวดล้อมที่ผมเป็นอยู่เท่านั้นเอง คือว่า ผมมีคนรู้จัก ในฐานะเป็นหมอดูครับซึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็เรียนมาแล้วก็อาศัยทายบ้าง ทายถูกบ้างทายผิดบ้างเนี่ยนะครับก็มีคนมาให้ดูคนก็สนใจที่อยากจะดูกับผมมากเลยนะครับ ในช่วงปีนั้นเนี่ยผมก็ไปนั่งดูดวงที่สวนจตุจักรด้วย นั่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปนั่งดูแล้วก็มีคนมาดูกันอย่างมากเลย มาดูตั้งแต่เช้าตกมืดเลยนะครับ วันหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 1,000 บาทนะครับดูคนละ100 บาทคนก็มาต่อคิวดูกันเยอะแยะมากมายผมไปนั่งดูเด็กนักเรียนที่เรียนบัญชีกับผมก็ไปเดินเล่นจตุจักรนะครับก็เดินแวะมาหาผมก็มานั่งคุยกันมานั่งโม้กันมีคนมามุงเยอะคนที่มาเดินจตุจักรก็เห็นว่าหมอดูคนนี้ทำไมคนมุงเยอะนะคราวนี้ไม่ดูคราวหน้าเจอผมบ้างเขาก็รีบเข้ามาดูเลยมันก็เป็นกระแสนะครับเห็นมีคนมาดูเยอะ ใครก็อยากดูอะไรประมาณนี้แถมในปีนั้นโรงเรียนนั้นมี วันวิชาการนะครับเขาก็เลยต้องการหาเงินเข้าโรงเรียนก็เลยตั้งซุ้มให้ผมเนี่ยเป็นหมอดูในซุ้มของบัญชีนะครับเพื่อหาเงินเข้ามาในภาควิชานะครับก็มีการสร้างซุ้มหมอดูและผมนั่งดูเด็กก็มาต่อแถวดูดวงกับผมเยอะแยะมากมายเลย ผลปรากฏว่าใน2วันนั้นที่มีวันวิชาการนั้นก็มีเงินเข้ามาประมาณ 7-8 พันบาทจากการดูดวงให้เด็กนะครับผมนั่งดูอยู่2วันนั่งตั้งแต่เช้าตกเย็นเลยนะครับเด็กก็มาดูกันเยอะแยะมากมายเลยก็ popular มากเลยนะครับนึกย้อนไปตอนที่ตัวเองอายุ18ก็มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งแวดล้อมของผมนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป นั่นเป็นเพราะอิทธิพลของดวงดาวตัวนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างมีความเชื่อเพราะว่าเมื่อมันมาถึงนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะครับสรุปแล้ว มันมาตอนอายุ18 28และผมรอมันอีกครั้งหนึ่งคือตอนอายุ41 41 ปีนั้นดาวก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เมื่อผมรู้ว่าอายุ41ดาวจะมาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็พยายามทำตัวเองนั้น ให้อยู่ในระดับสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ขึ้น เพื่อให้ตอนที่ผมเนี่ยอายุ41เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากความสำเร็จการมีชื่อเสียงของผมจะต้องโด่งดังนะครับผมก็เลย ขยันที่จะทำงานทำการในตอนนี้นะครับเพื่อหวังว่า เมื่อดาวมาถึงตอนอายุ41นั้นผมจะโด่งดังพีคสูงสุดแต่ว่าไอการพีคสูงสุดของผมนั้นมันก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผมนั้นมีสถานภาพเป็นอย่างไรบ้างมีสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรเพราะมันจะต้องโด่งดังในสิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่ถ้าผมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเรื่องราวใหญ่ๆนะครับถ้าอย่างไรก็ตามคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมก็มีเรื่องดาวอาทิตย์อะพอลอนมาเล่าให้ฟัง และเราคอยดูกันนะครับว่าตอนที่ผมอายุประมาณ41ปีนั้น ผมจะโด่งดังเหมือนกับที่ผมบอกในวันนี้หรือไม่นะครับ